สวัสดีครับ อยู่กับช่องกัปตันแจ็ค Channel นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ประเทศสิงคโปร์นะครับ ซึ่งเป็นประเทศเล็กๆ สิงคโปร์ไม่มีแหล่งน้ำมันดิบนะครับ แต่ว่ามีคลังมีโรงกลั่น มีถังกักเก็บกักเก็บน้ำมันที่ก็ถือว่าเป็นอันดับต้นๆของโลกนะครับ แต่เชื่อผมเชื่อว่าอีกยี่สิบปีข้างหน้า สิงคโปร์จะมีพื้นที่เกือบๆเท่ากับประเทศไทยนะครับ เพราะว่าเขาถมทะเลขยายพื้นที่พัฒนาเศรษฐกิจ ไม่ว่าด้านโลจิสติกส์พัฒนาอุตสาหกรรมเกี่ยวกับการลงทุนเกี่ยวอะไรนะครับ
การ
ถือว่าอันดับสองของโลก นี่มีท่าเรือ เอ็ม เอส ซี ครับ ท่าเรือที่ว่าถมที่ถมทะเลสร้างท่าเรือของเขาเองครับ เอ็ม เอส ซี ก็กองเรืออันดับหนึ่งของโลกครับ จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ นี่ท่าของเขาไปเลยครับส่วนตัวอลังการไปเลย สุดยอดมากครับสิงคโปร์เป็นประเทศที่พัฒนาไม่หยุดไม่หยุดการเรื่องพัฒนาจริงๆนะครับ อีกอย่างกฎหมายบ้านเมืองเขาก็ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับ การคอร์รัปชันการอะไรก็ถือว่าน้อยมาก นี่จุดนี้ก็เริ่มถมที่ถมทะเลขยายทำท่าเรืออะไรเพิ่มนะครับ มีแต่ขยายเพิ่มครับแต่ละปีแต่ละปีทุกตารางนิ้ว แม้แต่ขยะเขาก็ยังเอามาผลิตกระแสไฟฟ้าเลยนะครับ ประเทศสิงคโปร์เจริญก้าวหน้ายุค เอ ไอ ยุคแบบพัฒนาแบบก้าวกระโดดมากนะครับ เศรษฐกิจเขาก็ดี ยิ่งช่องแคบมะละกาอีก มีเรือเข้าออกวันหนึ่งก็เป็นร้อยร้อยลำครับ นี่นี่ก็ขยายเพิ่ม นี่นี่ช่องแคบมะละกานะครับ มีเรือหลายทวีปทั่วโลกครับ ต้องผ่านเส้นทางนี้ครับ เล็กอย่างมาเติมน้ำมันมารับบังเกอร์ ไม่ว่าน้ำมันเตา น้ำมัน ดี โอ เอฟ โอ แล้วก็มาขนส่งสินค้านะครับ ต้องเอาช่องผ่านทางช่องแคบเป็นหลักนะครับ ในอลังการครับ พัฒนาไม่มีหยุด ต้องยกให้เขาเลยนะครับ ครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ช่องกัปตันแจ็ค Channel ครับ ชอบก็กดไลค์กดติดตาม คอมเมนต์มาได้ครับ นี่เรือตู้คอนเทนเนอร์ขนาดใหญ่ ตรงนี้ก็ฝั่งตะวันออกนะครับ ที่ว่ามีตึกเรือ ในระยะไกลนะผมถ่ายจากระยะไกลครับ วิวแสนล้านนะ ทั้งเรือสินค้าเรือตู้คอนเทนเนอร์เรือน้ำมันดิบ ครับสองลำเล็กๆนี่เป็นเรือประมงนะครับแต่กลางคืนนี่ไว้ใจไม่ได้นะครับ ก็เสี่ยงอยู่นะครับในพื้นที่อันตรายอยู่ ยิ่งกลางคืนอีกการเดินทางไม่คล่องตัวนะครับ เพราะเรือมันเข้าออกเยอะ ครับชอบก็กดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับแนะนำมาได้ครับจะให้ทำคลิปอะไรนะครับ ครับสวัสดีโชคดีทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังครับสวัสดีครับ